สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Kawasaki นะครับผม Z นะครับ สองร้อยห้าสิบ เอส แอล นะฮะ สภาพเดิมๆ สวยๆ นะครับ ตัวรถนะครับ พร้อมใช้งานทุกอย่างนะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับผม ใช้งานได้ปกติเลย ท่อเดิมๆนะครับ ล้อยางก็เหลือๆเลยนะครับ ดอกหนาๆ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ มาพร้อมกันดีดนะครับผม ท้ายเดิมนะครับ ชุดสีนะครับ โดยรวมสวยนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะ ดูกันเลย เครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับ ทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หม้อน้ำนะครับ ของเหลวให้ใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นสามพันโลนะครับผม เครื่องยนต์ดีมากนะฮะ ไม่มีดังไม่มีควัน ขับขี่ดีนะครับคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะฮะ อยู่ที่ สามหมื่นครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อ add ไลน์นะครับ เบอร์โทรจากด้านบนนะครับ ทักข้อความมาได้เลยครับ